TO BE เอกวรรณพร้อม
พร้อม3 4ชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกวรรณรายงานตัวค่ะ
สวัสดีค่ะอัญญาประธานชมรม
เพชรรองประธาน
ส้มเลขานุการ
น็อตผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ครับ
10 ปีแล้วค่ะกับการน้อมนำพระปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE มาดำเนินงานทำให้เรามีสมาชิกรวมทั้งสิ้น 1,084 คนคิดเป็น 100% ของนักเรียนทั้งหมด
เราดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการโดยมีการกำหนดวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณ และผู้รับผิดชอบในทุกๆกิจกรรมภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า
ส่งเสริมเยาวชน TO BE NUMBER ONE จัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์และเป็นอิสระมีคุณธรรมนำวินัยไม่พึ่งยาเสพติดด้วยสามกสามยุทธศาสตร์
กองกรรมการเรามีคณะกรรมการ2ชุดชุดที่ 1 กรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
การชุดที่ 2 กรรมการดำเนินงานมีวาระ2 ปีมีทั้งหมด9คน9ฝ่าย
ประชุมใหญ่ปีละ1ครั้งกำหนดให้มีผู้เข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า
2 ใน 3
ของคณะกรรมการทั้งหมด
ก็กองทุนเราจะตั้งกองทุนภายใต้ชื่อบัญชีว่า
ชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกวรรณ
มีระเบียบการเบิกจ่ายเงินถึง 7 ขั้นตอน
มีแหล่งสนับสนุนที่แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องและความยั่งยืนถึง 3 แหล่งด้วยกันได้แก่
งบประมาณวิทยาลัยผู้ใหญ่ใจดีและผลจากการดำเนินงานของชมรม
โดยหักค่าใช้จ่ายแล้วปัจจุบันยอดเงินคงเหลืออยู่ที่ 4,000 บาทค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 1
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก
และสร้างกระแสนิยม
ที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
มีการรณรงค์หาสมาชิกประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อภายใต้โลโก้ TO BE NUMBER ONE และการแจกวารสารของชมรม
และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายถึง 12 กิจกรรม
ผลสำเร็จในยุทธศาสตร์ที่ 1 จากแบบลงทะเบียนพบว่ามีสมาชิกเข้าร่วม 100% แสดงเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจให้กับสมาชิกและช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมให้เป็น
คนเก่งและดี
และต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้พบกับการดำเนินงาน
ศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกวรรณ
โดยมีผู้จัดการศูนย์และอาสาสมัครแกนนำรวมถึง 12 คนโดยยึดดาว
ปรับทุกข์
สู่
แก้ปัญหา
พัฒนา EQ
ในปี 2515 มีสมาชิกมาใช้บริการสร้างสุขมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 63.67 รองลงมาคือปรับทุกข์แก้ปัญหาพัฒนา EQ ตามลำดับเลยค่ะ
อาสาสมัครที่ผ่านการอบรมมาคอยบริการมาละ 2 คนและมีตารางการปฏิบัติงาน
เรายังมี
อ่างรอยยิ้ม
ติดตั้งไว้ภายในวิทยาลัย 4 จุดเมื่อสัตว์เพื่อนๆที่ไม่กล้าเปิดเผยปัญหาและอยากมาพบกับพวกเรานะครับ
เอื่อยเอื่อยแล้ว
แล้วเป็นไผ่
และพี่คนสวยๆคนนั้นล่ะเขาเป็นใคร
อ๋อ พี่หมอเกศซึ่งเป็นเจ้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองมะแซวมาเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง
และอีกหนึ่งโครงการ
ใครติดยายกมือขึ้น
จากที่หัวหน้าศูนย์เพื่อใจได้อธิบายให้เข้าใจถึงโครงการแล้ว ได้มีผู้สมัครใจยกมือเข้าร่วมโครงการในปี 2512 จำนวน 2 คน 1 คนเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี และอีก 1 คนเข้าสู่สถานประกอบการ
ในปี 2563 และ 2564 ไม่มีผู้เข้าร่วมโครงการ
ปี 2015 มีผู้เข้าร่วมโครงการ1คนและตอนนี้อยู่ในกระบวนการ
โครงการใครติดยายกมือขึ้น
มีการตรวจปัสสาวะร่วมกับรพสตหนองมะแซว เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาและติดตามช่วยเหลือต่อไป เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่หลงผิดได้กลับตัวกลับใจ
คืนคนดีสู่สังคม ผลสำเร็จตามยุทธศาสตร์ที่ 2 นี้ด้านความพึงพอใจจากผู้เข้ารับบริการอยู่ที่ร้อยละ 95.5 เลยค่ะ
เข้าสู่ยุทธศาสตร์ที่ 3 กันเลยค่ะ
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย ร่วมกับชมรมเครือข่ายในจังหวัดอำนาจเจริญถึง 6 กิจกรรม
มหกรรมรวมพลคน TO BE อำนาจเจริญ
TO BE NUMBER ONE สัญจร
เริ่มต้นรับคณะกรรมการรอบลงพื้นที่ประจำปี 2565
อบรมเชิงปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการตั้งครรภ์ในวัยเรียนครั้งที่ 2
ต้อนรับคณะศึกษาดูงานชมรม TO BE NUMBER ONE สถานพินิจจังหวัดอำนาจเจริญ
ร่วมกิจกรรมกับชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเลิงนกทาอีกด้วย
และยังพัฒนาสมาชิกเครือข่ายเดิม โดยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคประสบการณ์ให้กับผู้รับผิดชอบการยาเสพติดสังกัดกศนจังหวัดอำนาจเจริญ และโครงการพัฒนาศักยภาพหมอศิษย์อาสา TO BE NUMBER ONE ร่วมกับชุมชนอีกด้วย
ปี 2515 นี้เราได้สร้างเครือข่ายขึ้นใหม่ถึง 7 ชมรม
7 ชมรม ชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคโนโลยีอำนาจเจริญ
ชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมราชวงศา
ชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยเทคโนโลยีสมาร์ทพลัส
ชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยอาชีวศึกษาโพลีเทคอำนาจเจริญ และชมรมน้องใหม่อีก 3 ชมรม
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนพัฒนาศึกษา ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนธัญธรพิทยา 2 และชมรม TO BE NUMBER ONE เอี่ยมอำนาจแป้งมัน และในปีนี้ยังได้เข้าประกวดในระดับภาคอีกด้วย
ส่งผลสำเร็จตามยุทธศาสตร์ที่ 3 ส่งผลให้มีการสร้างเครือข่ายเพิ่มขึ้นถึง 49 ชมรม
49 ชมรม
และยังมีชมรมที่เข้าใจในการดำเนินงานจนเข้าสู่การแข่งขันถึง 16 ชมรม
ด้านการบูรณาการได้มีกรรมการภาครัฐ 5 หน่วยงาน ภาคเอกชน 3 หน่วยงาน ได้รับเกียรติจากกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมต้านภัยยาเสพติดภายใต้โครงการ TO BE NUMBER ONE ตามแนวคิด
เด็กนำผู้ใหญ่หนุนค่ะ ผลจากการดำเนินงานทั้งในรูปแบบ onsite และออนไลน์เพื่อเกิดประโยชน์และปลอดภัยต่อสมาชิก มาครบทุกกิจกรรมคิดเป็นร้อยละร้อยส่งผลให้สมาชิก
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดการคิดการแสดงออกส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น
มีการติดตามประเมินผลในทุกกิจกรรม และนำมาใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาเครือข่ายให้ผ่านชมรม
P
D C
A
เก่งและดี TO BE เอกวันและด้วยความมุ่งมั่นที่จะมีกิจกรรมเด่นที่ภาคภูมิใจขึ้นถึง2กิจกรรม
2กิจกรรม
กิจกรรมเด่นที่ 1 บิงโกเกมยาเสพติด
เกมนี้ติด top chart เลยนะแม่
กิจกรรมเด่นที่ 2 อาชีวะเอกชนเพื่อน TO BE ต้านภัยยาเสพติด
เอกชนตัวแม่แชร์อะไรจ๊ะ มาฟังผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมภายในชมรมกันบ้างนะคะ
พี่นุ่นของเราได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ด้วยผลงานทาง TO BE NUMBER ONE ครับ
แกนนำอาสาสมัครของเราพี่นุ่น พี่โต้ง พี่นโม และพี่พลอย ได้รับทุนการศึกษาจากผู้สิริมาจารคุณรองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ พี่กรณ์และพี่อุ้มได้สร้างสรรค์ผลงาน
ทำดีไม่ต้องเดียว
ได้คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 และส่งต่อในระดับประเทศเลยนะคะ
ผลต่อสมาชิกพบว่าไม่พบการลาออกกลางคัน ไม่พบปัญหาตั้งครรภ์ในวัยเรียน ไม่พบปัญหาการทะเลาะวิวาทและสมาชิกทุกคนมีความสุขกับการเรียนถึงร้อยละ 97 เลยค่ะ
วิทยาลัยถูกยกให้เป็นโรงเรียนศีลห้าและในปัจจุบัน
ไปไหนมาไหนใครๆก็เรียกวิไลเอกวรรณวิไล TO BE
ผู้อำนวยการได้รับรางวัลวิษณุทองคำ
ไม่ใช่แค่หล่อนะใจดีอีกด้วย
ครูที่ปรึกษาชมรมได้รับรางวัลครูฝึกซ้อมผู้นำเสนอผลงานจนเป็นที่สำเร็จเข้าสู่ระดับประเทศถึง 7 ปีซ้อน
แก๊งนี้เขาสุดยอด
และรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดคือ รางวัลการนำเสนอผลงาน TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาในระดับประเทศประจำปี 2055
เก่งแบบนี้เนี่ยยากจะเข้าแล้วนะแม่ มาฟังผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมภายนอกชมรมกันบ้างนะคะ
เราได้นำชมรมไปเผยแพร่ต่อที่ชุมชนหนองมะแซวสำนักงานคุมประพฤติกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่ 1 จังหวัดอำนาจเจริญ บ้านพักเด็กอำนาจเจริญ
มีผู้เข้ามาศึกษาดูงานภายในชมรมถึง 6 หน่วยงาน วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญสำนักงานคุมประพฤติอำนาจเจริญ เรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญ วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธร สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน และอำเภอ TO BE อำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ
ความต่อเนื่องในการดำเนินงานเราวางแผนการดำเนินงาน 1 ปี 5 ปี และลงมาเป้าหมายสู่ความสำเร็จ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความยั่งยืนของชมรม มีการดำรงใช้สื่อกิจกรรมทั้ง3ยุทธศาสตร์มาอย่างต่อเนื่องถึงปีละ12 ครั้ง มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมให้สอดคล้องตรงตามความต้องการของสมาชิกไปละหนึ่งครั้ง จากการทำแบบสำรวจและกรอกความคิดเห็นค่ะ มีการถ่ายทอดความรู้จาก
รุ่นพี่สู่รุ่นน้องมาสร้างคนรุ่นใหม่
โดยการให้น้องได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการของชมรม TO BE NUMBER ONE และจัดกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำร่วมกับจังหวัดอำเภอชุมชนปีละหนึ่งครั้ง และจัดกิจกรรมการประกวดในระดับภาคและระดับประเทศทุกรายการ และในปีนี้ยังได้เข้าร่วมสัมมนาเครือข่ายระดับประเทศอีกด้วยค่ะ
มาฟังการพัฒนาด้านเครือข่ายจากการจังกันเลยค่ะ
ได้ดำเนินงานฝึกเครือข่ายภายใต้การดำเนินงานตามแนวทาง TO BE NUMBER ONE ด้วย Happy Smile Model
ความสุข
รอยยิ้ม
ต้านภัยยาเสพติด
ด้วยกิจกรรม
โครงการเอ็นเลสลี่
รักไม่มีวันหมด
ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินคัดเลือกชมรมประเภทดีเด่นจังหวัดอำนาจเจริญ
นอกจากนี้เรายังมีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นถึง 2 นวัตกรรม
นวัตกรรมที่ 1 พี่น้อง TO BE สวัสดียามเช้า
สวัสดีค่ะพี่น็อต
สวัสดีค่ะ
ให้สมาชิกได้มีโอกาสทักทายกันในทุกเช้าหลังเข้าแถวเพื่อให้เกิดความเคารพซึ่งกันและกัน
นวัตกรรมที่ 2 นวัตกรรมลูกชุบเลิกบุหรี่
เราได้ใช้นวัตกรรมที่ 2 กับกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด 5 คน สามารถเลิกบุหรี่ได้ถึง 4 คนเลยค่ะ
และท้ายสุดที่สุดนี้นะคะ พวกเราชาวชมรม TO BE NUMBER ONE เอกวรรณ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมที่จะเติมเต็มให้พลังให้ กับพี่น้องชาวชมรม TO BE NUMBER ONE เพื่อที่ได้ก้าวเดินต่อไปสู่จุดมุ่งหมายที่ฝันไว้อย่างไม่ย่อท้อรัก TO BE NUMBER ONE รักพวกเราด้วยนะคะ We are TO BE NUMBER ONE ขอบคุณค่ะ